ฮัลโหลทักทายอีกแล้วเด้อ คนเก่าคนเดิมสองหนุ่มสองมุมสามหนุ่มสามมุม จะไปกินไอติมวันนี้ ไอติมกระปุกใหญ่อีกแล้ว เพลินนะพี่น้อง
En isreklame.
อีระเค
Det er den her.
อานัทเอาจากก้อน
Ja, tak.
เอาสีอะไรเวสกันแฮฟาว
Åh, jeg vil prøve at få en jordbær.
เอาไหน
Ja, en jordbær.
อ่าสตรอเบอรี่
Det vil jeg gerne.
อานัทจะเอาอันกินสตรอเบอรี่ฮะประมาณสกิสกันแฮะอาจักซ่อน
Jeg er to, tænker jeg. Det kan jeg starte på.
โช ซ่อน
Det kan jeg starte på. Ja, det, det er fint.
เอาไป เอ็กช็อกโกแลตไหน
Nej, tak. Jeg vil gerne frugt eller bær.
อ่ะ
Tak skal du have.
สิบบาท
Mm.
ยูเค hvad skal du have?
Jeg skal have en lille spise øh, no, øh, mørk.
ช็อกโกแลตมอก
Mørk.
ไม่แค่เอาสีดำรักควรมีสองคน เธอรู้แล้ว เธอจะเลิกอยู่ เธอ
Du er sindssyg.
รู้แล้ว เธอจะเลิกอยู่บ่บ่เฮาเลิกบ่ได้
Bare du havde, bare du havde, <clears throat> bare du havde søgt ordnet det der i stedet for.
บ่เฮาเลิกบ่ได้ ก็คนมันรักหมดใจ ไปแล้วเอามิเค
Ja.
มาแค่นี้ฉันบ่เอาหรอกสีดำจะเอาสีขาว เอารส
Må jeg gøre det.
มะลิลา มะลินมมะลิลา
Mm-hmm.
รสมะลิลาพอนะพอนะพี่น้องมาเด้อมากินไอติมน้ำกัน
Mm.
แค่ที่ผ่านมาข่อยไปเยี่ยมเขามันนี้เขามาเยี่ยมข่อยพี่น้องมา นะ
Hvad kan, hvad kan man, hvad, øh,
อะไรคะคุณมีเค
kan man, kan man, øh, kan man købe to, to,
โอ้ยโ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 ยเอ้ยน้อง
hvad?
อย่า
Hvor, hvor, hvor kommer de så fra? Hvor kommer de fra?
ฝ่า
Altså,
นั่นเห็นเลย
altså kommer de fra øh, andre
ไหนไหนคำมันงอันตะ
steder? De, de stammer, nå, okay.
อีเส โอเคอีซานกินไอติมพี่น้องว่ากับคนปัญญานิ่ม อืม แซ่บหลาย ไอติมจ้า มาเด้อกินไอติมน้ำกันคลิปนี้จะไล่สาระ จักหน่อยหนึ่ง โอเคบ่มิเค
Mm, det smager godt.
ไม่ก็นะนะ
Ja.